คนก็ทักไปทำอะไรมาฉีดโบท็อกไม่ได้ฉีดเลยทำ facelock อะไรเหรอ facelock ก็อธิบายให้ฟังว่า facelock เป็นวิธีของคุณหมอชลธิศและทีมงานที่เขาจะทำ facelock เอาไว้ ทำตาที่ตกให้มันยกขึ้นก็เป็น facelock ที่ตาแต่ว่าคุณหมอมาทำตรงร่องแก้ม
ร่อง น้ำมูก
มันก็หายไปโดยอัตโนมัติ
ให้พี่เปิ้ลพูดตอนที่กำลังอยู่หน้าไมค์ตอน Smile Radio อะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังพบเป็นเช่นเคยนะคะเช้าๆแบบนี้ไม่เห็นหน้าพี่ละสิโอ้โห ถ้าเห็นแล้วจะงง <laughs> Smile Radio ใครที่มีบัตรคอนเสิร์ต ที่สุดของเพลงแจ้ดนุพลแก้วกาญจน์ก็เก็บเอาไว้นะคะส่วนใครที่ยังไม่มี ก็ไม่รู้เหมือนกันบัตรเหลือน้อยเต็มทีก็ลองดูเผื่อจะได้เจอกันวันที่ 27 พฤษภาคมอย่าลืมไปที่บูธของคุณหมอชลธิศมีของแจกใช่ปะคะ มีอะไรคะ ลดราคาพิเศษ จริงป่ะคุณหมอ
ครับผม
<laughs> สวัสดีค่ะพี่เปิ้ลหัทยาวงษ์กระจ่างค่ะ facelock ค่ะล็อกตาชุบ20 กว่าวัน อาทิตย์แรกมันจะเป็นแบบยิ้มหัวเราะมันจะรู้สึก
คือมันตึงไปหมดเลย
มันตึงไปหมดเลยแล้วก็เป็นดีเจต้องพูดไงแต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะคือจะเป็นแค่วันสองวันเองคือก็เป็นคนต้องประชุมต้องทำงานต้องเจอ หลายคนคนก็ทักเฮ้ยพี่เปิ้ลไปทำอะไรมาเฮ้ยไปทำอะไรมาเฮ้ยแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่รู้โดยทันที
เขาไม่รู้โดยทันทีเขาดูเหมือนว่าคือตอนแรกคุณหมอบอกคุณหมอจะทำตาที่ตกให้มันยกขึ้นก็เป็น
อืม
facelock ที่ตาแต่ว่าคุณหมอมาทำตรงแก้มให้ด้วยไงไอ้ที่เรามีตรงเนี้ยเขาเรียกอะไรนะ ร่องแก้ม
ร่อง น้ำมูก
มันก็หายไปโดยอัตโนมัติอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่คนทักเหมือนกัน คนก็ทักไปทำอะไรมาฉีดโบท็อกไม่ได้ฉีดเลยทำ facelock อะไรเหรอ facelock ก็อธิบายให้ฟังว่า facelock เป็นวิธีของคุณหมอชลธิศและทีมงานที่เขาจะทำ facelock เอาไว้
ให้พี่เปิ้ลพูดตอนที่กำลังอยู่หน้าไมค์ตอน Smile Radio อะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังพบเป็นเช่นเคยนะคะเช้าๆแบบนี้ไม่เห็นหน้าพี่ละสิโอ้โห ถ้าเห็นแล้วจะงง <laughs> Smile Radio ใครที่มีบัตรคอนเสิร์ต ที่สุดของเพลงแจ้ดนุพลแก้วกาญจน์ก็เก็บเอาไว้นะคะส่วนใครที่ยังไม่มี ก็ไม่รู้เหมือนกันบัตรเหลือน้อยเต็มทีก็ลองดูเผื่อจะได้เจอกันวันที่ 27 พฤษภาคมอย่าลืมไปที่บูธของคุณหมอชลธิศมีของแจกใช่ป่ะคะ มีอะไรคะ ลดราคาพิเศษ จริงป่ะคุณหมอ
ครับผม <laughs>
<laughs>
Face lock บล็อกอายุให้อ่อนวัย